ตอนแอนเด็กๆ จนมาเป็นแบบสาวๆ ไม่ได้สนใจเรื่องการออกกำลังหรืออะไรจนมาถึงอายุ สามสิบห้าเนี่ยแอนทำงานหนักมากแล้วแอนก็ไปเที่ยวต่อที่ต่างประเทศ แล้วอยู่ๆแอนก็เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอแอนไม่สามารถขยับตัวได้ แต่แอนได้ยินเสียงพลุ celebrate แบบพลุเฉิดฉาย แต่ตัวแอนนอนตายแบบ แล้วหลังจากนั้นตั้งแต่จนวันนั้นถึงวันนี้แอนไม่เคยหยุดออกกำลังกายเลย
โอ้
คำว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันเป็นคำที่มีประโยชน์จริงนะ คือพอร่างกายมันแข็งมันมีแรงในการเผาในการ burn ในการทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง
พี่โจบอกว่าพี่โจวิ่งวิ่งทุกวันเลยเหรอคะในเจ็ดวัน
ห้าวันต่ออาทิตย์ครับ
อ๋อห้าวันต่ออาทิตย์
weight สามวันอาทิตย์ละสามครั้ง ถ้าเกิดกล้ามมันไม่ขึ้นแปลว่าหนึ่งคือทานทานอย่างไรสองนอนไม่พอหรือเปล่า สุดท้ายมันวนอยู่แค่ไม่กี่เรื่องเองว่าผลเนี่ยถ้าเกิดมันตกมันเกิดจากจากเหตุแค่บางอย่าง
อืม
อย่างพี่ก็จะแนะนำว่าสิ่งที่เราควรดูแลก่อนเลยก็คืองดน้ำตาล แล้วก็ทำ ไอ เอฟ แล้วก็เดินโดนแดด แล้วก็นอนให้ดีใช้ชีวิตให้ happy
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าสุดท้าย core หลักมันก็อาจจะอยู่ที่แบบ หก pillar ไหมคะไลฟ์สไตล์เรื่องการกินออกกำลังกายเรื่องการนอนโซเชียลแบบความสัมพันธ์ substance บุหรี่แอลกอฮอล์ stress เริ่มต้นง่ายๆ แค่ หก อย่างนี้ก่อนได้
ตอนนี้เราต้อง define ก่อนว่าคำว่าร้อยปีสำหรับเราคือร้อยปีที่สุขภาพดีนะ อะไรมันเป็นสาเหตุทำให้เราแก่และตายลง ถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดเนี่ย มันก็ควรจะหนุ่มสาวไปได้ตลอดโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง ซึ่งความเป็น Health Tech กำลังพยายามตอบโจทย์เรื่องเหล่านี้อยู่
ถ้าเราไม่ได้มี chronic disease จริงๆ potential ของมนุษย์ก็อยู่เป็นร้อยกว่าปีได้ อย่างตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ เช็ค epigenetic test แล้วก็ไปดูว่าแต่ละคนเนี่ย มันมีช่องโหว่ในแต่ละร่างกายอะไรบ้าง ขาตรงไหนก็เติมตรงนั้น เพราะร่างกายมันครบ แล้วมันจะป่วยได้ยังไง มันจะเสียชีวิตได้ยังไง นอกจากเกิด accident